พี่น้องเอ้ย แดด มาย่างผู้เดียวพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นมานำบ่ได้ เพราะว่าขาลาวเจ็บ เจ็บขาย่างไกลบ่ได้ ก็จำเป็นต้องอยู่บ้าน ปกติไปไสเพิ่นก็สิมาถิ่มเฮาไปคนเดียว อยู่สวยๆ อากาศดี <laughs> อากาศดี อยู่ในโหมด 2 องศาค่ะพี่น้อง <laughs> อากาศ 2 องศานะคะ เดือนธันวานะคะ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย อยากเมือบ้านเด้ บ่แม่นหยังดอก อยู่บ้านอยู่ซองเฮาหั้นดีที่สุดแล้ว อยู่นี่หั้นแม่นอยู่ อยู่นำครอบนำครัวนำพ่อนำแม่ ผัว แต่ทุกคนนะพี่น้อง มันมีความทุกข์ความยากความในใจทุกคน บ่มีผู้ใดดอกสิมีแบบลาเวนเดอร์ ทุกคนก็ต้องมีความทุกข์อยู่ในใจ แต่ความทุกข์นั้นสุขนั้นไม่มีใครที่จะกล้าบอกให้คนอื่นรับรู้ได้ บ่เชื่อดอก บนโลกนี้บ่มีไผดอกสิมีลาเวนเดอร์เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง บ่เชื่อ อย่างน้อยก็ต้องมีละความทุกข์ในใจ บ่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่คือข้อยนี่ ข้อยดีอย่างหนึ่ง ข้อยบ่มีลูกมีเต้า ข้อยบุญอยู่ คันข้อยมีลูกมีเต้า ข้อยก็จะจักสิอยู่จั่งใดล่ะพี่น้อง มาย่างป่าย่างดงย่างดอนพี่น้องเอ้ย ย่างผู้เดียว <laughs> ใส่เสื้อตัวเก่า บ่แม่นตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่ เพราะว่ามีสีเดียวสองตัว ผัวข้อยซื้อให้ เป็นสีน้ำเงิน เพิ่นบ่ซื้อให้ดอกแบบสีอื่น บอกว่าซื้อสีอื่นให้แหน่ อยากได้สีแดง คิดถึงบ้านเกิดเมืองนอน ฉัน คิดฮอดบ้าน โอ้ย เพิ่นเฮ็ดฮังนกพี่น้อง มีคนมาย่างป่าอยู่ แต่ก็มีคนปาตุงปาร์ตี้อยู่ แต่ซุมนั้นเพิ่นปาร์ตี้กัน ข้อยว่า โอ้ย เขาเจ้าสิไปเที่ยวกัน อะไร จากบ้านเมืองมา มาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น ต่างแดนต่างถิ่นพี่น้องเอ้ย ความทุกข์ความยากความลำบาก ความคิดฮอดบ้าน สุด สุดๆ ละไป แต่เฮ็ดจั่งใด ย้อนความทุกข์ความยาก ความบ่มีเกิด เฮาบ่ได้เกิดในกองเงินกองทอง เกิดในครอบครัวที่ยากไร้พี่น้อง เฮาก็ต้องได้จากบ้านเมืองมา จากพ่อจากแม่ จากพี่จากน้อง จากไร่จากสวน จากคนที่เฮาฮัก จากคนที่ ก็เฮ็ดจั่งใดแหละ ดวงชะตาวาสนาพี่น้องเอ้ย ดวงชะตาวาสนานำพาให้มาไกลจากถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าของ แต่ก็เฮ็ดจั่งใด ความลำบากยากเข็ญ แต่ก็ต้องสู้พี่น้อง สู้ ก็สิสู้ ส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็อย่าลืมมาให้กำลังใจหนูแหน่ เป็นน้ำแข็งเลยนะพี่น้อง มันเป็นน้ำแข็งเลยนะ โอ้โห เมื่อคืนนี้สงสัยหิมะมันตกเลย น้ำค้างมันเป็นหิมะ มันได้พี่น้อง งามบ่ งามบ่ เอ้ย อากาศหนาวคักมื้อนี้นะ ไอ้เกิ้ง มื้อนี้ ไอ้เกิ้ง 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 แต่ป่าแต่ดงพี่น้องเอ้ย ตะเว็นก็สิตกดินแหละ งามบ่ สองคน สวยไหมคะ สวยไหม สวยบ่ สวยบ่ คิดฮอดบ้านคิดฮอดเมืองเด้พี่น้องเอ้ย แต่เฮ็ดจั่งใด ย้อนความทุกข์ความยากก็ได้จากพ่อแม่พี่น้องบ้านเกิดเมืองนอนมา คันแม่นเจ้าของเกิดในกองเงินกองทองคือสิบ่ได้มาบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย มาย้อนความทุกข์ความยาก เฮ็ดจั่งใด เกิดมาต่ำต้อยด้อยวาสนา ก็จำเป็นต้องได้จากบ้านจากเมืองมา <sighs> เว้ามาแล้วก็จะแม่นน้อยใจเด้พี่น้องเอ้ย อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย เงียบสงบ เงียบคักเงียบแน่ เงียบแบบไม่มีอะไรเลยอะ เงียบสุดๆ เลยนะพี่น้อง เออ เงียบมาก เพราะว่ามันเป็นวันหยุดของเขา ว่าสิเอาขยะมาถิ่มมื้อนี้ โอ้ย เนี่ย เป็นน้ำแข็งเลยเด้อพี่น้องค่ะ มันเปียก เป็นน้ำแข็งเด้ อีเกิ่ง หนาว หนาวเลยพี่น้อง หนาวคักหนาวแน่พี่น้องเอ้ย ฉันไปเดิน ฉันไปเดินนะคะ เดินนะพี่น้อง อากาศเย็น โอ้ย หนาวคักหนาวแน่ ฮัลโหล
เกือบเจ้า
โอ้ย รถเป็นน้ำแข็งพี่น้อง